คืออย่างนี้มันเป็นความภาคภูมิใจของเขามันไม่แปลกหรอกครับที่คนคนหนึ่งอยากจะโพสต์รถตัวเองลงบ่อยๆมันเป็นพื้นที่ของเราฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ได้ใช้หรือว่าคุณไม่ได้มีความรู้สึกตรงนั้นน่ะกว่าจะได้มาเนี่ยคุณไม่เข้าใจหรอกแล้วก็มาขิงกันหรือเวลามีเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นเป็นไงด่ากระบะก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่บางสิ่งบางอย่างไอ้เรื่องแบบเอาคำว่าวัยรุ่นสร้างตัวมามาเหน็บแนมเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ผมว่ามันมันมันไม่แมนเท่าไหร่นะบางทีอาจจะขับรถแพงกว่านี้ด้วยซ้ำแต่สันดานเหี้ยเยอะแยะไปนะครับผมก็เจออยู่บ่อยๆเพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่ เพราะกระแสข่าวของเราค่อนข้างแรงบอกว่า
I'm on the stage right now,
พ่อน้องออนิ วอะไรเงี้ยก็แบบ
เอออย่างนั้นนะมัน
หนูจะบอกว่าคันนี้ล้านกว่านะคะ
singing your favorite song.
เออ
เดิมๆยังไม่ แต่งนะอันนี้
In the crowd, ain't nowhere to be found as they
ถ้ารวมชุดแต่งนะ บอกได้เลยว่าเจ็ดหลักแน่นอน
ใช่
sing along. I say, you look good without no makeup, no lashes, even better when you wake up. Uh, uh, uh. I see the look on your face, I see you hiding the hate. I see you looking for someone to scoop you right off your feet. You wanna ride in the rave, you wanna go out on dates, you want somebody to